สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับเมนูใหม่ครับ โอเคครับมาเรามาเริ่มกันเลย ตอนแรกเรามีขาไก่หนึ่งขานะครับ แล้วก็ หลอกเอากระดูกมันออกนะครับผม โอเคนะครับทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัดกระดูกออกมา ตัดใส่ แล้วก็ ดึงมันออกมาเลยครับ โอเคนะครับเรากระดูกมันออกแล้วนะครับ ต่อมาก็เราแยกส่วนหนังไก่ออกต่างหากนะครับแล้วก็แบ่งมันครึ่งหนึ่ง ก็เราก็หั่นไปเลยครับหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อมาเราเอาหนังไก่นะครับมาสับให้ละเอียดกันเลยครับ โอเคเสร็จแล้วก็ต่อมา เรามาหั่นพริกกันครับ ซอยมันแบบนี้เลยครับ ซอยให้ละเอียดนะครับผม อ่ะโอเคนะครับพริกของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราเอาต้นหอมมาก็ ซอยซอยมันไปเลยครับ โอเคนะครับ เราซอย แบ่งส่วนหัวมันต่างหากเลยครับแล้วก็เราเริ่มหั่น ใบของมันเลยครับ โอเคนะครับ ซอยให้ละเอียดแบบนี้เลยครับ โอเคต้นหอมของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่ไปด้วยน้ำมันนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับต่อมาเราเอาหัวหอมของเราใส่ลงไปเลยครับ ลงไปผัดให้มันหอมก่อนนะครับ ต่อมาเราเอาเนื้อไก่ของเราใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็ปรุงเครื่องเลยครับใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ตามไปด้วยผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เราตามไปด้วยน้ำปลาครับ บีบเอาเลยครับ ต่อมาใส่ไปด้วยซอสหอยนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยนะครับผม เราก็ผัดมันเลยครับ โอเคนะครับ เรารอเนื้อไก่ของเราสุกนะครับ ต่อมามันจะเริ่มสุกแล้วนะครับ แต่น้ำของมันยังไม่แห้งนะครับ ต่อมาก็แค่นี้ก็เราใส่พริก พริกที่เราซอยมาลงไปเลยครับ โอเคนะครับ เราก็ผัดเลยครับ เห็นนะครับ เราไก่ของเราให้มัน ออกกลิ่นหอมมานะครับ โอเคนะครับ ผัดต่อเลยครับ โอเค ต่อมาก็เราใส่ ต้นหอมลงไปเลยครับ ก็ผัดมันเลยครับผม อืม มีกลิ่นหอมมากเลยครับ โอเคนะครับ เนื้อไก่ของเราก็มันจะแห้งแล้วนะครับ ก็ผัดมันจนแห้งนะครับ โอเคนะครับ ไก่ผัด ต้นหอมนะครับ เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานไปเลยครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ